ครับผมก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมา เฉลยตัวข้อสอบ โอเน็ต นะครับของม.6 ให้นะครับผมของปี 65 นะครับ ที่เราเพิ่งสอบไปนะครับ ก็ ใครที่เข้ามาดูเพื่อจะไปสอบก็ดู ย้อนหลังหลายๆปีนะครับผมก็จะพบว่าข้อสอบมันก็คล้ายๆตัวเดิมๆนะครับผมสำหรับข้อสอบ โอเน็ต ของม.6 ก็จะมี5 ช้อยนะครับผม ตัวแรกเนี่ยจะเป็นข้อละ 2.4 คะแนนนะครับ2.4 คะแนนรวมใน part แรกข้อ 1 ถึงข้อ 33 เนี่ยจะเป็น 79.2 คะแนนนะครับ 20 คะแนนนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย นะครับ อย่าลืมไปดูหลายๆปีประกอบกันนะสำหรับใครที่มาดูเพื่อที่จะไปสอบ ในปีถัดไปนะครับปี 65 ต่อไปก็สอบปี 66 เนาะนักเรียนถ้านักเรียนดูซ้ำหลายๆปีนักเรียนก็จะเห็นว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าข้อไหนออกบ่อยนะครับ เช่นข้อนี้ก็ออกบ่อยนะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิทุติยภูมิแบบเนี้ยนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ข้อไหนที่ออกบ่อยครูก็จะบอกนะครับว่าเฮ้ข้อนี้เจอบ่อยนะ เป็นหัวใจสำคัญ เช่นตรงนี้นะครับ ก็ออกบ่อยนะครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแทนที่นะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เวลาอ่านนะครับ ก็แล้วแต่ถนัดนะ แต่เวลาอ่านครูจะชอบอ่านตรงโจทย์มันก่อนนะ หาประเด็นใจความสำคัญก่อนว่า โจทย์เขาถามอะไร เช่นตรงนี้เขาถามว่าจากข้อความข้างต้นเป็นหลักฐานสนับสนุนว่า ข้อใดถูกต้อง เขาถามข้อใดถูกเนาะ ก็อ่านดูคร่าวๆนะครับ ทีนี้อ่านช้อยดูคร่าว การเปลี่ยนแปลงแทนที่ เกิดที่เฉพาะธรรมชาติเท่านั้นทำให้เกิดสังคมที่สมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงแทนที่เฉพาะที่เกิดจากธรรมชาติเท่านั้น โอเค สังคมสมบูรณ์เป็นสิ่งมีชีวิตในตอนเริ่มต้นกระบวนการเปลี่ยนแปลงแทนที่ โอเค พอเราได้ประเด็นคร่าวๆแล้วว่ามันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแทนที่ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บครูถึงจะวกวนมาอ่านส่วนนี้คือส่วนที่เขาเรียกว่าสถานการณ์นะครับด้านบนตรงนี้นะครับ เพราะว่า เมื่อเราจับประเด็นได้แล้วว่าโจทย์ถามอะไรนะครับ แล้วเราค่อยมาอ่านสถานการณ์ด้านบนว่ามันเป็นอย่างไร แล้วค่อยวิเคราะห์ไปทีละช้อยบอกว่านะครับ การที่สภาพป่าไม้เดิมจัดอยู่ในสังคม สมบูรณ์ถูกตัดและเผาทำลายเพื่อทำการเกษตร แล้วต่อมาถูกทิ้งร้างจนเกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่ขึ้นบริเวณนั้น กระทั่งกลับมาเป็นป่าไม้ที่เป็นสังคมสมบูรณ์อีกครั้งนะครับ ก็คือมีประเด็นว่าเดิมทีเนี่ยป่าไม้เนี่ยเป็นสังคมสมบูรณ์ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยมันโดนอะไรครับ โดนตัดนะครับ โดนตัดเผาและทำลายเพื่อทำการเกษตรใช่ไหมครับ ต่อมาเกิดอะไรขึ้น ต่อมา ถูกทิ้งร้างจนเกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่ขึ้นบริเวณนั้น เห็นไหมครับ แสดงว่าอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ ทุติยภูมิ คือเดิมทีมีสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว แต่ถูกตัดทำลายไปนะครับ แล้วก็ถูกทิ้งร้าง แล้วก็ กลับมาอีกครั้งนะครับ ทีนี้ก็กลับมาอีกครั้งเป็น ป่าไม้ที่สังคมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะวนเป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่นะครับ เนี่ยเราต้องอ่าน ถ้าเป็นไปได้ ขีดแล้วก็ขีดคั่นนะครับ เขาไม่ให้เอาปากกาไฮไลท์เข้าเนาะในห้องสอบ ก็ขีดคั่นแบบเนี้ย ให้เป็นวรรคเป็นตอนว่าสถานการณ์นี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ พอเราได้เห็นแล้วว่า มีสถานการณ์หนึ่งเป็นสังคมสมบูรณ์ ถูกตัดเผาทำลาย แล้วก็ถูกทิ้งร้าง ทิ้งร้างเสร็จปุ๊บ กลับมาเป็นป่าสมบูรณ์อีกครั้ง แบบเนี้ย เราก็จะได้ประเด็นว่าลำดับขั้นตอนสถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยคือหลักการอ่าน ทีนี้เรามาดูช้อยว่าเขาถามหาข้อใดถูกต้องใช่ไหมครับ ข้อใดถูกต้องนะ เราก็ไปดูว่าอันไหนบ้าง ที่มันน่าจะถูก การเปลี่ยนแปลงแทนที่ เฉพาะที่เกิดจากธรรมชาติเท่านั้น ทำให้เกิดสังคมสมบูรณ์ เกิดจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ผิดนะ ตรงนี้ไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับ ตรงนี้เกิดจากอะไรครับ เกิดจากธรรมชาติเท่านั้น แต่อันนี้เกิดจากการตัดไม้เผาทำลายแบบนี้ ไม่ใช่ธรรมชาติละนะครับ ข้อ1ก็เลยน่าจะผิดไปนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ บอกว่า สังคมสมบูรณ์เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตในตอนเริ่มต้นของกระบวนการเปลี่ยนแปลงแทนที่ ไม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่กลุ่มสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะ แต่ว่าก็ มีส่วนถูกอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่า ข้อไหนน่าจะถูกที่สุด ในระหว่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่ปัจจัยทางกายภาพบริเวณนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลง ข้อนี้ไม่ใช่เลยนะครับ ปัจจัยทางกายภาพเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่น ป่าไม้โดนตัดทำลายใช่ไหม เสร็จปุ๊บ ปัจจัยทางกายภาพก็คือปัจจัยที่ไม่มีชีวิตใช่ไหมครับ พวก ถ้าป่าไม้หายไปดินก็จะถูกกัดเซาะอะไรแบบเนี้ยนะครับ ข้อนี้บอกว่าผิดได้แน่นอนนะครับ ต่อไปข้อที่4บอกว่าการเปลี่ยนแปลงแทนที่ทาง นิเวศวิทยาจะเกิดขึ้นในบริเวณที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตดำรงมาก่อนไม่จริงนะครับ สามารถเกิดขึ้นได้ในสิ่งมีชีวิตมาก่อน มีสิ่งมีชีวิตมาก่อน เช่นตรงนี้มีป่าเดิมเนี่ยเป็นสังคมสมบูรณ์อยู่แล้ว นะครับ มีป่าเดิมเนี่ยเป็นสังคมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเช่นข้อนี้บอกว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยแบบเนี้ย ไม่จำเป็นนะครับ มีสิ่งมีชีวิตก็สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่ได้ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยผิดนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 บอกว่า เมื่อสังคมสมบูรณ์ ถูกรบกวนมากๆนะครับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือถูกแทนที่โดยกลุ่มสิ่งมีชีวิตอื่นได้ ถูกต้องเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือ สมมุติต้นไม้ใหญ่แบบเนี้ยนะครับ เดิมนะครับ ถูกตัดทำลายทิ้งไปนะครับ ก็อาจจะมีพืชอย่างอื่นเกิดขึ้นนะครับ หรือว่าบางแถวภาคเหนือแบบเนี้ยเขาก็จะไปตัดทำลายป่าใช่ไหม แล้วก็ไปปลูกต้นยางพาราแทนอะไรแบบเนี้ย ก็สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่ได้นะครับดังนั้นข้อที่มีสิทธิ์ถูกก็คือข้อที่ 5 ของเรานั่นเองนะครับ ที่น่าจะถูกที่สุดนะครับ ข้อ 2 ผิดเพราะว่าสังคมสมบูรณ์เป็นสิ่งมีชีวิตในตอนเริ่มต้นของกระบวนการเปลี่ยนแปลงแทนที่อาจจะ ไม่ถูกทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่กระบวนการเริ่มต้นของกระบวนการเปลี่ยนแปลงแทนที่แต่ ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันถูกตัดและเผาทำลายไปนะครับ ไม่ใช่ว่าสิ่งมีชีวิตเดิมแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่นะครับ ดังนั้นที่ถูกก็คือข้อที่ 5 นั่นเองนะครับ เมื่อสังคมสมบูรณ์โดนรบกวนมนุษย์เข้าไปแทรกแซงไปทำการเกษตร ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ทดแทนด้วยกลุ่มสิ่งมีชีวิตอื่นได้ นั่นเองนะครับ ก็เลยตอบข้อที่ 5 นะครับ ข้อนี้ไม่ยากนะครับ แต่เราต้องวิเคราะห์กันนิดนึงนะครับ ซึ่งก็เป็น ธรรมชาติของข้อสอบ โอเน็ต อยู่แล้วนะครับ ก็เราแทบจำเป็นแบบว่าไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะนะครับ แต่ว่าเราจะต้องฝึกทำข้อสอบบ่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไรครูถึงพูดแบบนี้ เพราะว่า ความรู้มันจะแทรกอยู่ในตัวข้อสอบที่นักเรียนฝึกทำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ข้อสอบ โอเน็ต เนี่ยจะเป็นข้อสอบที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ นะครับ ดังนั้นเราจะต้องฝึกวิเคราะห์ข้อสอบบ่อยๆนะครับ อย่างเช่นครูอ่านมาปุ๊บนี่ครูก็จะรู้แล้วว่าข้อนี้ถามเกี่ยวกับอะไร ถามเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแผนที่ เสร็จปุ๊บเราต้องดูอะไรตรงไหนบ้าง ก็คือเนี่ยเราต้องแบ่งอ่านโจทย์ให้ชัดเจนก่อนนะครับ จับประเด็นได้แล้วว่าคือการเปลี่ยนแปลงที่มาอ่านสถานการณ์แบ่งวรรคตอนใจความสำคัญให้ได้ว่าส่วนไหนอยู่ตรงไหนอะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็จะทำข้อสอบได้นั่นเอง นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทาง ให้กับนักเรียนได้ไปใช้ในการทำข้อสอบในปีถัดๆไปนะครับ ก็อยากให้ฝึกทำบ่อยๆ ดูข้อสอบบ่อยๆนะครับ ไปดูข้อสอบย้อนหลังปีนี้ออกยังไง ปีนั้นออกยังไง ครูเชื่อว่านักเรียนนั้นสามารถทำข้อสอบได้แน่นอน นะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกสักข้อนะครับ ข้อที่ 2 ตรงนี้นะครับ ข้อ 2 ตรงนี้บอกว่า เหตุการณ์ในข้อใดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับองค์ประกอบทางชีวภาพของระบบนิเวศ และเป็นเหตุให้ประชากรสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนั้นลดลง องค์ประกอบทางชีวภาพนะครับ ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ คือองค์ประกอบทางชีวภาพหมายถึงอะไร หมายถึงองค์ประกอบที่มีชีวิตนะครับ คือ องค์ประกอบทางชีวภาพเนี่ยจะมีอยู่2องค์ประกอบคือองค์ประกอบทางกายภาพกับองค์ประกอบทางชีวภาพ ถ้าเกิดว่าเป็นองค์ประกอบทางกายภาพเนี่ยจะหมายถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิตเช่นแร่ธาตุนะครับ อากาศ อุณหภูมิ ความชื้น สภาพดิน ลักษณะหิน แหล่งที่อยู่อะไรแบบเนี้ยนะครับ คือไม่มีชีวิต แต่ถ้าเป็นองค์ประกอบทางชีวภาพจะหมายถึงส่วนที่มีชีวิตก็คือพวกสิ่งมีชีวิตเช่นพวกต้นไม้นะครับ มีอะไรอีกล่ะ สัตว์ที่อยู่ในนั้นนะครับ จะเป็นพวกนั้นมากกว่านะครับ ทีนี้มาดู ข้อนี้ถามว่า ถามต่อว่า ตรงนี้นะ ถามต่อว่า และเป็นเหตุให้ประชากรสิ่งมีชีวิต ในระบบนิเวศนั้นลดลง มี2ประเด็นคำถาม ประเด็นที่1คือ จะต้องการเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับองค์ประกอบทางชีวภาพ ประเด็นที่2คือจะต้องทำให้ประชากรในระบบนิเวศนั้นลดลงด้วยนะครับมาดูทีนี้ การระเบิดของภูเขาไฟทำให้ พื้นที่โดยรอบถูกลาวาปกคลุม อันนี้เป็นองค์ประกอบทาง กายภาพ เห็นไหมครับ มันไม่มีชีวิตใช่ไหม การปนเปื้อนถุงพลาสติก อันนี้ก็ทางกายภาพ เห็นไหมครับ ถ้าเราแม่นในความรู้มา มันจะกลายเป็นเรื่องง่ายทันทีนะครับ ต่อไปบอกว่าการนำท่อคอนกรีตไปวางบนพื้นทะเลเพื่อใช้เป็นปะการังเทียม อันนี้ก็กายภาพ ยังไม่ดูเลยนะว่าประชากรลดหรือประชากรเพิ่ม เราดูแค่ว่าเป็นกายภาพหรือชีวภาพแค่นั้น ก่อนนะครับ การอพยพของนกนางแอ่น ออกจากประเทศเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น อุณหภูมิเพิ่มขึ้นในต้นฤดูร้อน อันนี้เป็นองค์ประกอบทางชีวภาพ พออพยพออกไปนะครับ ทำให้ ประชากรสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนั้นลดลงไหม ก็มีส่วนนะครับ มีส่วนการอพยพออก แล้วก็การตายเนาะ แต่ว่าถามว่ามันอพยพมันจะตายไปเลยไหม มันก็อาจจะไม่ อาจจะกลับมา เดี๋ยวเราไปหาดูอีกข้อหนึ่งก่อน เพื่อเทียบกันว่าถ้าเทียบกันข้อ4กับข้อ5เราจะตอบข้อไหน การระบาดของหอยเชอรี่ในแหล่งน้ำจนเกิดการแข่งแย่งแข่งขันหอยโข่งของไทย อันเนี้ยมีผล แล้วก็มีผลที่ ค่อนข้างจะต่อเนื่อง ต่างกับการอพยพ อพยพเนี่ยอาจจะไปแล้วก็กลับมาตามฤดูกาลใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้นี่คือการระบาดของหอยเชอรี่ในแหล่งน้ำจนเกิดการแข่งแย่งนี่ คือหอยเชอรี่ถ้ามันมีเยอะ มันจะไปแข่งแย่งอาหาร แข่งแย่งแหล่งที่อยู่เนี่ยกับหอยโข่งของไทย แล้วก็ทำให้อะไร ทำให้ตัวหอยโข่งของไทยนั้นมีปริมาณที่ลดลงนั่นเองนะครับ จัดเป็นองค์ประกอบทางชีวภาพไหม เนี่ยหอยเชอรี่ทางชีวภาพ เพราะว่าคือเป็นสิ่งมีชีวิต แล้วส่งผลให้อะไร ทำให้หอยโข่งลดลงไหม ลดลงนะครับ ดังนั้นข้อที่ถูกจริงๆของตรงนี้ก็คือข้อที่ 5 นั่นเองนะครับ สำหรับข้อที่2 ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปไม่ยากนะครูว่าข้อสอบโอเน็ต ของม.6 เนี่ย ไม่ยากนะครับ เป็นสถานการณ์ทั่วไปเลยนะครับ ไม่ได้อิงความรู้มากมายเสียทีเดียวครูถึงบอกว่าถ้าไม่ได้อ่านหนังสือมาไม่เป็นไร ขอแค่นักเรียนตั้งใจทำข้อสอบ แล้วก็อ่านดูดีๆ เฉลยมันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว นะครับ